ครับวันนี้ไร่ประณิตานะครับ ก็ขอพามาชมแปลงเพาะ ต้นกล้าสะเดานะครับทวายขาวผ่องนะครับ ก็จะ
ไป
ต้นกล้าที่เพาะจากเม็ดสะเดาป่าและสะเดาทวายนะครับ เพื่อจะทำต้นโตนะครับ เสียบยอดนะครับ ก็ลงถุงไปแล้วประมาณ 5,000 ต้นนะครับแต่จริงเป้าหมายก็ประมาณสัก10,000 ต้นนะครับ เพราะปีนี้ คนทักมาเยอะนะครับ ไม่พอขายนะครับ ตั้งแต่โควิดมาก็ลูกค้าสนใจอยากไปปลูกนะครับ เพราะว่าสะเดานี้ ปลูกแล้วก็ทนแล้งนะครับปลูกแล้วก็ไม่ต้องดูแล ให้ยุ่งยากนะครับ เมื่อเขาตั้งลำรากเดินแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ เขาก็จะโต จะเริ่มโตไปด้วยตนเองของเขานะครับ วันนี้ไร่ประณิตาก็ขอพามาชมนะครับ อันนี้ห้องสลักที่กำลัง จิ้มเม็ดนะครับ ที่เอาวุ้นสีขาวออกนะครับ เม็ดแห้งผึ่งแดดไว้ประมาณวันสองวันนะครับ จิ้มลงดินนะครับ ประมาณ 2-3 วันก็จะงอกขึ้นแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้ต้นสะเดานะครับเพาะเม็ดเนี่ยไปปลูกนะครับ ในที่ดินของตนเองรกร้างว่างเปล่านะครับ อยากปลูก ไม้เศรษฐกิจ เอาไว้นะครับ ไม้สะเดานะครับ เป็นไม้ที่สวยงาม อีกสายพันธุ์หนึ่งนะไม้ประเภทหนึ่งนะครับ ที่เนื้อดีนะครับ ก็ทางสวนก็จะขายต้นประมาณ30 บาทนะครับ เยอะเยอะรับเยอะก็ประมาณ20 บาทนะครับ ครับ ก็ทักมาได้ที่เพจไร่ประณิตานะครับ ประมาณสักประมาณ ปลายปีนะครับ เพราะว่าต้นโตนี่เรา เพาะไว้นี่ถ้าต้นเท่าตะเกียบหรือเท่าดินสอถึงจะมาทำต้นโตนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าที่สนใจเอาต้นพ่อเม็ดไปปลูกเนี่ยก็ได้เลยนะครับ เลี้ยงไว้สักประมาณถ้ารากเขาเดินก็ส่งให้นะครับหรือมารับที่สวนนะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ บ้านหนองเดินนะครับ ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เข้ามาดูที่แปลงเพาะได้เลยนะครับ เป้าหมายว่าจะ ทำให้ครบ 10,000 ถุงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเม็ด สะเดาป่าหรือสะเดาทวายเริ่ม จะวายแล้วนะครับ ไร่ประณิตาก็ขอบคุณทุกท่านที่ อุดหนุนต้นพันธุ์สะเดาทวายขาวผ่องเสียยอดนะครับ ท่านที่ทักมาก็รอสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ จะได้ครบทุกคนเดี๋ยวขาดที่ต้นโตที่มาเสียบให้นะครับรอให้ต้นโต อวบใหญ่เสียก่อนนะครับถึงจะทำ ต้นพันธุ์เสียบยอดให้ได้นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ